ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองโลกด้วยเถิด เทพเจ้าแห่งดวงดาวจงปรากฏตัวออกมา ขอให้ครอบครองโลกนี้ เป็นโลกอันใหม่ของใบของท่านเลยนะครับ ครับ ผมจะอัญเชิญท่านมานะครับ จงมา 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 ข้าได้ยินเสียงผู้ที่เรียกข้า ข้าจะไปหาผู้นั้น ฮะ นั่นมันอะไรกันน่ะ โอ้ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว โลกเราจะแตก อ้า ให้ตายสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว ข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องดวงดาวนี้ เพราะหนึ่งในพวกเจ้านั้นได้อัญเชิญข้ามา เพราะดาวนี้กำลังจะแตกเพราะอุกกาบาต ข้าก็เลยทำลายไปน่ะ โอ้ อย่างนั้นเองเหรอ ขอบคุณครับ